คุณผู้ชมครับและแล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับเมื่อช่องยักษ์ใหญ่ได้ทําการเลิกจ้างหรือว่าปลดพนักงานอย่างกระทันหันนะครับต้องใช้คําว่าเลิกจ้างแล้วก็ปลดพนักงานอย่างกระทันหันเป็นข่าวช็อกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อลดค่าใช้จ่ายขององค์กรเนี่ยมากถึงกว่า3 0นะคนที่อยู่ในวงการช่องโทรทัศน์จากธุรกิจที่เฟื่องฟูนะนะฟันกําไรมหาศาล คนที่อยู่ในวงการสื่อสารมวลชนผมก็ด้วยนะฮะอยู่ในวงการสื่อสารมวลชนตอนนีเเ้เกิดแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมาน,นานละมาหลายรอบแต่ก็ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีรวมไปถึงอีกหลายธุรกิจนะะเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นกังวลเป็นอย่างมากนะครับธุรกิจอื่นๆตอนนี้ก็ทราบข่าวมาเหมือนกันนะครับว่าสิ้นปีบางอันอาจจะดีแต่บางอันก็ย่ำแย่เหลือเกินคุณผู้ชมเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับเพราะล่าสุดเนี่ยนะครับบอกว่าจะปรับลด โครงสร้างค่าใช้จ่าย30%เว่องค์กรเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้โดนทุกระดับนะตั้งแต่ระดับบอกอร,กอรจนถึงพนักงานซึ่งจะให้หัวหน้าส่งรายชื่อผู้ที่ถูกเลิกออฟในสิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้วก็จะมีผลตั้งแต่ปี2568เป็นต้นไปนะครับตามรายงานบอกว่าโดนกันทุกระดับล่าสุดนะครับในรายการเรื่องเดือดเดนนี้คุณตูนกับคุณไก่ได้ออกมาเปิดเผยเองเลยนะฮะ ในขณะที่ออกรายการสดบอกว่าขอเรียนทุกท่านขออนุญาตแจ้งว่าวันนี้หลัง5้าโมงเย็นทาง HR จะมีอีเมลถึงบุคคลที่เราจำเป็นต้องให้เข้าโครงการปรับโครงสร้างหรือใช้คาว่าเลิกจ้างนะครับจาก HR ขอบคุณมากคุณไก่บอกว่าพี่น้องในวงการสือ่อวันนี้เราอาจจะไม่ได้ทำงานาร่วมกันแต่วันหน้าเราอาจจะวนบได้เจอกันไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยเอาเท่านี้ละกัน ก็ได้แต่รายงานได้แต่แจ้งให้ทราบแต่ว่าไม่สามารถที่จะให้รายละเอียดได้เยอะแต่ก็ชัดเจนคือมันเป็นข่าวออกมาสักประมาณ1เดือนได้ละผมก็เคยนําเสนอไปนะครับแต่เพื่อเป็นการให้เกียรติบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนในวงการเดียวกันแล้วก็ช่องยักษ์ใหญ่ซึ่งก็เป็นธุรกิจในแวดวงเดียวกันเลยน,นะครับก็รอที่จะไม่พูดชื่อหรือว่าเอ่ยชื่อออกมาเต็มๆเ,เ,เหมือนที่คุณผู้ชมพยายามจะบอกว่าทําไมไม่พูดออกมาเลยบางครั้งในสถานการณ์แบบนี้ การให้เกลียดการให้กําลังใจกันก็เป็นเรื่องสําคัญนะครับมันจะดีกว่ามันจะดีที่สุดถ้าหากว่าให้ฝ่ายของช่องเขาเป็นผู้ประกาศออกมาเป็นคนแรกครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุน แหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook อีซี่ยุคนนอร์มอลยุคนหรือว่าอีซี่นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ หนึ่งชุดเพียงร้อยห้าสิบาทเท่าน end, 3 3ั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามเลนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตํำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมไปแท่งไปแท่งและเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมาก โด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็นได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะเนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150าบาทขายมา3ปีถ้าค่ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพิมพ์ก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ดายอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทําไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220บาท หนึ่งชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด o r m a l e ลอี Normal, Easy, ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทําสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไส้อัวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา3 2 3สองสปีละน่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไสอั่วนี่ขายทุกวันนะครับปีหนึ่งไงหยุดไม่กี่วันน่ะนะปีหนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบนึงเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับพูดก็พูดนะฮะขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ,ถ้าตอนขายปีแรกๆก,ก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อัว่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มอลยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเ,เลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูปเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซูปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไสอัวยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่ยงงี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนี่งอ,อไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําทรงทาสั่งทําสรงสั่งท,ำทำําทรง,ง,งมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับ มีหลายคนบอกว่าทาไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นอ,อ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3ปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วเพราะไม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะน้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละร้อยี่สิบาทชุดละร้อยี่สิบาทนะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมีสองน้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลา,าทําสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลา,าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งร้อยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียง นะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณนี้นะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แค่หมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้าพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อก กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่120บาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ้ำนะพริกมี2แบบนะแมงดากับปลาระราแล้วก็จะมีแคบหมูแบบเนี้ยแถมเข้าไปให้นะครับชุดละ120บาทนะครับมาต่อกันที่แกงทงเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ย เป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมได้กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเลยคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีซ แล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตํำรับเลยของบ้านผมอะนะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลกล่องละร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า ก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับนะ,ะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยออกมาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานนั้น,งน,นึงนี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียส ผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อยไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็นสามปีนะฮะขายผมย้านะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่ทงทุกวันส่ทงทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจําพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออก ไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณีย์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่นนะตอนนี้เราเป็นอัน e อิชิยุคนเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ